ขอบคุณครับขอบคุณครับ เกษตรซ้าดครับผม โอ้ ร้อน นี่ข้าเดินหาน้ำมา3 วันแล้วเนี่ย ยังไม่ได้กินน้ำเลย น้ำลายข้าหายไปหมดแล้วโอ้ยดินก็แตกระแหงมันช่างแห้งแล้งอะไรยิ่งนี้ นี่มาถ่ายรายการเกษตรซ้าดหรือไปเดินป่าวะเนี่ย ร้อนจริง ขอกินน้ำมันได้ไหมอ่ะ ขอน้ำแค่นิดเดียวก็พอแล้วอ่ะในที่ที่มันควรจะอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่เหรอไม่มาทำการเกษตรแต่ทำไมมันเป็นแบบนี้ขอน้ำหน่อยน้ำ น้ำมาน้ำมะพร้าวมาเฮ้ยมะพร้าว กินน้ำมะพร้าว กินไงวะ ขอใหม่ขอน้ำมะพร้าวแบบปอกแล้ว เฮ้ยเห็นไหมได้จริงๆด้วยโหขอบคุณพระเจ้าครับที่ให้มะพร้าวปอกแล้วขออนุญาตทานก่อนแล้วกันนะ โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ หอมหวานชื่นใจสดชื่นจริงๆขอบคุณพระเจ้ามะพร้าวที่ให้เรามานะครับผม แต่ก่อนอื่นนะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่ผมเป้อารักษ์ในรายการเกษตรซ้าดเยี่ยงเคยนะครับผมรายการเกษตรซ้าดนี่จะเป็นรายการที่พาทุกคนไปพบกับวิธีการทำการเกษตรในรูปแบบต่างๆนะครับผมที่สำคัญทุกคนสามารถเป็นเกษตรกรได้ไม่ยากเลยครับผมไม่จำเป็นต้องเรียนจบการเกษตรมาเลยก็ได้ครับและในวันนี้ครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมเฝ้าหาน้ำนะครับผมแต่น้ำของผมเนี่ยมันไม่ใช่น้ำธรรมดาครับเป็นน้ำมะพร้าวนะครับผมวันนี้ผมจะพาพบกับเกษตรกรที่เรียกว่าเด็กที่สุดตั้งแต่เคยถ่ายรายการเกษตรซ้าดมาเลยครับผมอายุ 18 ปีเท่านั้นแทนที่เขาจะไปเที่ยวเล่นเล่นเกมทำอะไรครับเขากลับมา ทำเกษตรกรรมกับที่บ้านอย่างจริงจังนะครับผมแล้วเขาก็ขยายผลิตภัณฑ์ของที่บ้านทางด้านธุรกิจทางด้านการตลาดจากการที่ที่บ้านเนี่ยเคยขายเฉพาะ มะพร้าวน้ำหอมเป็นลูกๆนะครับผมเขาก็เริ่มมาขายต้นพันธุ์มะพร้าวทั้งมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ทั้งมะพร้าวแกงนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับแต่ว่าน้ำมะพร้าวที่เขาให้ผมมาเนี่ย ที่ฟ้าบันดาลมาให้เนี่ยที่เขาโยนมาให้เนี่ย มันไม่เปรี้ยวเลยครับผมและในวันนี้ครับเกษตรซ้าดจะพาทุกคนไปรู้จักกับวิธีการปลูกมะพร้าวเพื่อเพาะพันธุ์จำหน่ายโดยเกษตรกรหนุ่มของเรานะครับคุณน้องนุครับผม